จุดใน40 บาทนะครับ
เอาว่าไงสี่บอกร้อยว่าไง
ไม่ใช่อันนี้ครับกลางนะครับ
ข้างล่างนี่เท่าไหร่ฮะ
ข้างล่าง30 บาทครับ
ข้างบน
ข้างบนไอ้จุดแดงนี่40ไอ้พวกนี้35ครับ ขอบคุณครับ
อ่าฮะ
เนี่ยคนละครึ่งมีเราชนะ
อืม มีหมด
มีหมดครับ
ก็ดีกว่าอยู่กับที่
ใช่ครับ วิ่งเล่ถึงบ้านครับ
ครับ
ส่งถึงบ้านส่งถึงบ้าน
อันนี้ดีกว่าเปลี่ยน
เปลี่ยนได้ครับ เอา
อ๋อไม่เป็นไร
30 35ครับผม
เออ
40 เอาข้าวเหนียวดำไหม
ไม่มี30 บาท
นี้ครับ
อะไรอะคะ
มีญาติผมครับ
ญาติกัน
ครับผมชวนมาอยู่ครับ
ทำแบบนี้แล้วขายดี
อ่าฮะ
โอเคครับก็ได้นะครับก็ทำมานาน
ไหม เหรอคะ
ครับผม
น่าซื้อดีอ่ะ
ครับผม
มัน
ประมาณยอดขายประมาณกี่บาทท่านเนี่ย
ประมาณ 4,500 ถึง 5,000 นะครับ
ครับ
อันนี้หักกำไรแล้วเหรอคะ
ของ ไม่ใช่คือยอดขาย
ยอดขาย
ถ้ากำไรก็
1,000ได้ไหมคะ
ได้ครับ
โอ้1,000ได้โอเคแล้ว
200 300อะไรเงี้ยแหละประมาณนี้แหละครับ
อ่าฮะ อ่าฮะ
จนพวกเขาขึ้นมาปุ๊บเขามาทำส่งอยู่สักพักเขาก็กลับ2 ปีเขาก็กลับ
แต่เรายึดอาชีพนี้เป็นอาชีพหลักตั้งนานทุกวันเลย
ครับ ครับผม
โอ้ฮะ
แล้วก็ชวนอีกคู่เขยอีกคนนึง ขึ้นมาก็มาอยู่ที่เขาสมอแคงเป็นข้าวหลามที่เขาสมอแคง
อือฮึ
ที่
นี่คือมาจากขอนแก่นมาวังทองนี่ตั้งใจมาขายประกอบอาชีพขายข้าวหลามในพิษณุโลก
ใช่ ใช่ครับใช่
24 ปีแล้ว
ครับผม
เป็นยังไงบ้างครับกับอาชีพนี้
ก็ดีครับ
อ่า
ก็สร้างฐานะได้ครับ
ครับ
ก็ส่งลูกส่งเต้า ได้ครับ
ครับ
อยู่รอด
ครับ
แต่ว่าต้อง คือว่าแหละทุกอาชีพมันต้องขยันเนาะ
ต้องขยัน
ใช่ครับ
ครับ
ถ้าไม่ขยันก็ยังว่าแหละ อาชีพไหนก็ไปไม่รอด
ครับ
ครับผม
ยุคนี้ช่วงโควิดนี่เป็นยังไงบ้างครับกับยอดขายมีกระทบอะไรบ้างไหม
ผมส่งถึงบ้านเลยไม่ค่อยกระทบอะไรครับ
ครับ
เพราะว่ายังไงเขาก็ ผู้บริโภคเขาก็แบบถึงบ้านแล้วอะแล้วก็คุ้นหน้าคุ้นตากันอยู่
ครับ
เขาก็ไม่ค่อยกลัวเท่าไหร่
ครับ
ก็เลยไม่ค่อยกระทบครับ
อ่าฮะ
ไปได้
ยอดขายปกติช่วงโควิด
ปกติครับ
ครับวันหนึ่งนี่ประมาณกี่บาท
วันหนึ่งก็ยอดขายอยู่ประมาณสัก 4,000 กว่า
4,000 กว่า
ครับผม 4,000 กว่าบาท
หมดไหมครับที่ใส่มา
หมดครับหมดทุกวันครับ
หมดทุกวัน
ครับ หมดทุกวันทำใหม่ทุกวันครับ
ใหม่ทุกวัน
ใช่ครับ แล้ว
ขาตั้งคู่ใจ ปึ๊บเอาขาตั้งขึ้นก่อน เสียบปั๊บ เล่ต่อถึงบ้านกลับถึงบ้านประมาณกี่โมงเนี่ย
แล้วแต่ครับถ้าหมดไวก็โชคดีก็ได้กลับ บ่าย 2บ่าย 3
เย็นเลยไหม บ่าย 3
ครับถ้าโชคไม่ดีก็4-5 โมงเย็น
ครับโอเค
ครับผม